ขอกราบ โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านก็เดินทางวันนี้ผมอยู่กับน้องผู้กันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ โดยการเล่น
ฟังเสียงก่อน
Roblox นะครับ
เล่นกับใคร บอกด้วยว่าเล่นกับใคร
วันนี้ผมจะมาเล่นกับพี่ผมนะครับ เพราะ พี่ผมเหงามากเลยครับ เนี่ยฮะ ชื่อเพื่อนผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูชื่อก่อนนะฮะ นี่ฮะคือพี่ผมนะฮะคนนี้นะฮะ คือพี่ผมนะฮะ คนนี้นะฮะ คือพี่ผมนะฮะ คนนี้นะฮะ แบบที่เราจะไปเล่นกันนะฮะ ก็คือ แบบที่เราจะไปเล่นกันนะฮะ เรามาเล่น Border Block กันก่อนนะฮะ ชื่อแบบนี้นะฮะ เราเข้าไปดูกันเลย ขอดูแป๊บสักครู่นะครับ โอเค จะโหลดนานหน่อยนะพอดีว่าผมใช้เน็ตตัวเองนะฮะ ปิงแป๊บหนึ่ง ทุกคนจะลืมติดตามผมด้วยนะฮะ จะค้างๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าพอดีว่ามันโหลดช้าหน่อยฮะ เดี๋ยวผมทำคลิปวันนี้แค่ประมาณ ไม่ค่อยนะแค่ 2-3 นาทีพอนะ พอดีผมจะนอนแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมเรียนแต่เช้านะฮะพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วจ้าวันเสาร์เจอกันนะครับ เย้มี VIP ด้วยนะท่านผู้ชม ว่าตังผม100,000ตอนไหนครับเนี่ยผมงงจริงๆเลย อ่ะวันนี้เปลี่ยนแมปกันก่อนนะครับ โอเคเรามากันต่อฮะ พอดีว่าเมื่อกี้เกมค้างนิดนึงนะฮะ เราไปเล่นกับพี่กัน เดี๋ยวเราจะทุกคนเคยเล่น Pain.exe บ้างนะครับ
ทุกคนเคยเล่น
ถ้าเล่นกันแล้ว บอกผมด้วย
เปลี่ยนเพลง อย่าลืมติดตาม
นี่ฮะตัวละครผมนะฮะ
อย่าลืมกดติดตามในไอ Overnight Nebula ด้วยบอกด้วย
โอ้ไม่
Overnight Nebula บอกด้วย
ทุกคนนะครับอย่าลืมไปกดไลค์ช่องพี่ผมด้วยนะคะชื่อด้วยแมมบูล่านะครับ
Overnight Nebula
โอเวอร์ไนด้วยนะครับ
Overnight Nebula
โอเวอร์ไนแมมบูล่านะครับ
ลิงก์อยู่ใต้คลิป
ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นกับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราวิ่งไปหาพี่กันก่อน นี่นะครับคนนี้นะครับพี่ผมสร้าง ID ใหม่นะครับ และส่วนตัวผมนะฮะ พอดี Robux เข้าตั้งมา11 Robux นะครับ ผมก็เลยซื้อเสื้อซื้อกางเกงเลือดนะฮะแต่ผมก็ไม่อยากใส่กางเกงเลือดนะฮะ แล้วผมซื้อเสื้อกล้ามเลยนะฮะทีเชิ้ตกล้าม
เตอร์ครับการไม่ให้ทำอะไรกันเนี่ย ไม่อ่ะ
ไปกันต่อนะครับ เล่นอะไรดี เลื่อน งั้น ว้าวจะเลือกเพลงนี้พอดี เอาด่านนี้งั้นเราเลือกด่านนี้นะฮะด่านนี้นะฮะ เอามือไปโดนฮัลโหล ขอโทษทีฮะ คลิปนี้จะประมาณ4 นาทีนะเพราะว่าจะประมาณอ้าว เพลงไม่โหลดขอโทษครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเอานี้ไปนะฮะ คลิปนี้จะจบประมาณ4 นาทีกี่4 นาทีเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะแต่จะจบ4 นาที
ขอให้จบแค่10 นาที
4 นาที59หรือ58 40มั้งนะฮะ ถ้าเพลงนี้จบเดี๋ยวผมจะเลิกแล้วนะฮะ ครับ เดี๋ยวเพลงนี้จบเดี๋ยวผมไปนอน ใครมาครับเนี่ยท่านผู้ชม จะหายไปสักแป๊บนึงนะเพราะว่าผมเนี่ยนะไปใช้สมาธิเล่น
ไม่ได้นะครับเพราะน่าจะคุณเช้าหนูตื่นนะครับ หนูจะไม่ตื่นหนูก็นอนสบายดากครับ
ตาเดี๋ยวเหยียบขาให้
เพราะตอนเช้าหนูไม่ค่อยนั่นนะครับหนูจะนอนสบายดากไปเลยอ่ะ
ทำคลิปอยู่เสียงเข้าในเราต้องไปตัดต่ออีก
หนูนอนกลางคืนทางทุกชาติ
เขาต้องไปตัดต่อเสียงอีกเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้ง ใครก็ได้ไปกดติดตามช่องผมด้วยนะฮะ โอเคไม่น่าจะจบ6 นาทีนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเพลงนานมาก แป๊บเดียวก็6 นาทีแล้ววอเตอร์ ผมก็รู้ว่าเพลงนี้ผมก็รู้ว่าคลิปนี้อาจจะจบประมาณ 3-4 นาทีผมขอโทษด้วยนะคะผมไม่รู้จริงๆว่าเพลงนี้มันนานมาก ที่ผมก็เก่งนะเพราะว่าผมก็กากเกมนี้นะคะ พี่ผมเล่นบนโทรศัพท์อะฮะเล่นบนคอมไม่ได้ เพราะนี่เน็ตไม่ดีนะฮะ ครับจะจบแล้วหมามี ปวดขาด้วยเหรอตรงที่เดิมใช่ไหมอะ ฮะ หมามีตรงที่เดิมใช่ไหมอะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง
เนบู Overnight Nebula
Overnight Nebula ดู
Do it
<laughs> พี่ผมเป็นบ้าแล้วค่ะท่านผู้ชม มาสำหรับ
กดติดตามช่อง Nebula Nebula ด้วย Overnight Nebula ครับ OVERNIGHT เว้นวรรค NEBULA ตามชื่อผมแต่เว้นวรรคจบครับ
เดี๋ยวผม
Do it
จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายผมจะไปนอนแล้วนะครับบ๊ายบาย
Do it.